มะเขือยาวมันของน้องหนวด ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกๆคน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ อ๋อเหมียวเหมียวอีเพิ่งร้อง เหมียวร้องเสียงดังมากเลยเหมียว มาเหมียวมาเหมียว แมวจรแมวจร เขาจะชอบมาหาหนูหาอะไร ใน <laughs> โอ๊ยตายแล้วคลิปนี้ เอาไงดี เดี๋ยวเอาไปลงอีกช่องเนาะ อ๋อ ป้าทำอะไร สวัสดีกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เเหมียวมันร้อง เนี่ยเขา แต่ พวกตระกูลพืช มะเขือเนี่ยเขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะ ไปแล้วเราจะอัดเก็บไว้ แล้วก็คือในสวนพวกเราอ่ะมีอะไรอัดเก็บไว้นั่นแหละอัดทิ้งไว้เอาขึ้นปกคลิป
มีอะไร
ใครจะดูไม่ดูไม่เป็นไรนะจ๊ะ ให้อัดบันทึกเอาไว้ว่าในสวนเรามีอะไรบ้าง ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกัน ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำขยายพันธุ์ต่อ เอาเม็ดไปโรยๆหวานๆ เราก็จะได้มีมะเขือพวง มะเขือยาวกินตลอด ดูแลสุขภาพเด้อแค่นี้นะ